พี่แก้ว พี่ทอง พี่ไข่ เร็ว มีผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือมา ค่อยหยิก ค่อยหาน้องผู้ ไม่รู้ครับ ผู้หญิงวิ่งไปทางนี้แล้ว คุณครับ ทางนี้ครับ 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 ช่วยด้วย มาทางนี้ครับคุณ ผมอยู่นี่ ช่วยด้วย มาทางนี้ครับ อย่าหนีน้องพินทอง อย่าหนี หนีไปไหนพินทอง ช่วยด้วย เดี๋ยวก็ต้นสัตว์บอกใหญ่บอกให้ช่วย เอ็นดูด้วยสักนะบ่าว อย่าให้สาวเสียหาย พี่คะ ช่วยพินด้วย ช่วยด้วย
บอกให้มึงจัด จำจัดจริงไอ้ทองนี่บัมเรา
รู้หนังบังพระเอกล่ะ เรื่องนี้กูเป็นพระเอกเลยกันเลยไง
เป็นพระเอกใหญ่ๆ เคย เรื่องอะไรไอ้ทองเป็นพระเอกอะ เรื่องชาละวันเลย เดี๋ยวกูแทงตายโหงนะ
น้องสาวอย่ากอดเด็กเบาๆ บัดสีก่อน
อุ๊ย ตายแล้ว ขอโทษค่ะ พินขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณวิ่งหนีใครมาแล้วครับ น้องวิ่งหนีใครมาน้องฮะ
ลุงช่วยฉันด้วยนะคะ
ไม่พรือน้อง ไม่พรือ
ว่าเด็กเรียกลุงไงต้องหัน
โอ้ ไม่เกี่ยว
ฉันถูกฉุดค่ะ อีเศรษฐีร่างมารมันจะฉุดฉัน มันยิงพ่อพินบาดเจ็บด้วย พี่ช่วยพินนะคะ
คุณไม่ต้องตกใจหรอก มันนั่งหลังผม ลองทราบมาทางนี้มา มา มา โอม อิพุทธิพัทธิปฏิพ้นโลโกที่คนโลโกไปแต่กรูดแล้ววัมตาวูดมาลงมา โอม นางธรณีเจ้าเอ๋ยตัวยังหรือไม่ บอกว่ายัง โอม จุกจุกเสียดเสียด กูจะเนียดแม่กูไว้ แม่กูเกลื่อนไกลไปไหนได้ โตเฮ้ย แม่กูอย่าไว้ตัวนี้ใคร แม่กูอย่าคละ ใครเรียกใครหา แม่กูอย่าไป โอมมันแม่กูมัน โอมคงแม่กูคง
ทำไมได้ว่าต้องให้ตุ้ยน้ำลายลง
กูตับเด้เลย มึงรู้ไหมกูปังรังแล้วมันหนังลงบนบนกูแล้วก็ป้าตายตาย รักดินเดาไปแล้ว คุณนั่งหลังผมนะครับ คุณมั่นใจเดี๋ยวเขาตามมา
ก็ตามมาค่ะเชื่อพินสิคะเขาจะเอาพินเป็นเมียให้ได้
มาเหยียดแม่หลักมึงยิ่งเจ้าหน้าสุภาพบุรุษได้หรือ น้องเศร้ามานั่งแขลุง
ขอโทษนะลุง
ครับไม่พื้นน้อง นั่ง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 
นั่งด้วยนะลุง
ครับนั่งนั่งนะครับนั่งนั่ง ครับนั่งนั่งนั่งน้องนั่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 งนี่น้องนะนั่งนี่น้องนะนะ
ก็อีข้าววันเด็กแล้วมันตรงนั้น
มันมึงอย่าต้องเต้าที่น้องจะใช่ที่ โอ้ว่าไหมไอ้นี่ หนังมันเด้กูแล้วแหละหนังมันเด้กูแล้วแหละ
ก็ได้ได้ว่าไงเจ้า
ก็กล้าปังรังเลย
ก็อย่างเงี้ยให้ว่าไง อย่า
จดนายกูเรียกบ่าวเผา
ก็เจ้านี่กูเว้นแม่เต้ากูหลวบข้าวนี่
โอ้แม่งปิดบอสเลยล่ะกูนะวะ พินทองหยุดเดี๋ยวนี้ พินทอง
ไอ้ ไม่ได้ยื่นกับบ่ทองเงียบพิษดิบอกแก
แป๊บ แป๊บ แป๊บ
อุ้ย ตกใจค่ะ
อย่าตกใจน้องอย่าตกใจอย่าตกใจ ผี ผีดอนไม่ได้เนี่ยผีเสียงดังน้องน้องน้องตกใจน้อง
ค่ะ
ขวัญเลยขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัว ให้มันมาน้องให้มันมากูใส่กว่าไปจมหูไปตอนเลยใจ มันแตกตาย
พี่สู้ก็
กว่าป้าเลยตายไปได้กู เลือดไปเลยมาตายยิงตอนหน้าโบยิงกว่าป้ากูไม่กลัว มึงเห็นไหมแกตอนกูไปจกมวยงานร่องรัดปีนั้น เห็นไหม เดี๋ยวกูไปจกยัดแม่งโบยิงเดี๋ยวกูจอบยืนอยู่กลางเวที มันจกกูไอ้แกว่ามันเตะการก็กูเตะมันเกา ตัดดอกไม้พอมันจัดกูเกาหน้าแข็งไม่กับไหว อีจอรอพอจอรอมันกู ซอกพอกูซอกมันมัดพอมันมัดกูเข้าพอมันเข้ากว่าป้ามันการก็ทีเดียวกูลงไปนอนอยู่ กูได้ยินอีกแล้วนะพี่ทองสู้สู้พี่ทองสู้สู้เหยียบมันกูตอกคอไอ้เปื่อนจัดที่ในลาวสะโบไป
อันนี้แกลงมาหน้ามันครุฑ
พินทองอยู่ไหน หยุด อย่าหนี ไอ้หนุ่ม ส่งเมียข้าคืนมา ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นเมียคุณเหรอ
ไม่จริงค่ะ ฉันไม่ได้เป็นเมียเขา อย่าไปเชื่อเขานะคะ เขาจะฉุดฉันค่ะ
ไอ้บ่าว ตกใจเร็ว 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 ว่ากูเตะตายโหงเลยเนี่ย อีหลักยังจะมาเปล่า ฮะ อีหลักยังจะมา
ขี้ออกมาแล้วอัน
มึงช่วยปีบบ้างแต่กูไม่เสียงเลยนี่
เดี๋ยวปีบใส่หรอก
กูนี่ กูนี่ ผมบอกดูเราเป็นโจร กูจำได้โจร แต่ก่อนก็ปีบก่อนแล้ว บอกปล้นเคยก็บอก ปีบ ไอ้เสือปล้น
เนี่ยที่ก่อนพอว่าต้องแล้วเป็นโจร ไปปล้นบ้านย่าเรา ไปถึงนั่งหัวนอกชาน ย่าถามว่ามาไสอะหลวงทุง มาปล้นแล้วอะ ย่าว่าปล้นนี่ไม่ปีบ พอปีบ ย่าถีบพลัดนอกชาน
อ๋อ มันเล่าหน้าเรื่องของเขา ส่งผู้หญิงคนนั้นมา คุณครับ ได้โปรดเถอะ ผู้หญิงก็มาขอความช่วยเหลือจากผม ผมเป็นผู้ชายอกสามศอก ถ้าไม่ช่วยมันก็ดูกระไรนะครับ ผมอยากจะขอร้องคุณลุง ใครลุงมึงอะ
แป๊บ อุ๊ย อย่าดังที
ผมขอร้องเถอะนะลุง ถ้าผู้หญิงก็มีใจให้ลุง ผมจะไม่ว่าอะไรสักคำ ถ้าผู้หญิงก็ไม่ยินยอมอย่างนี้ ลุงครับ ลุงนึกถึงลูกถึงหลานลุงมั่งเถอะ ถ้าใครมาทำกับลูกหลานลุงแบบนี้ คุณลุงจะมีความรู้สึกยังไง ไม่เกี่ยว แป๊บ มาเชียงไหนนี่กู แกนั่นสิบาบูเล็กนี่ หมูจะเข้าหามแต่เราคลานก็มาสอด มึงอยากตายใช่ไหมไอ้หนุ่ม คุณลุงครับ ผมขอร้องดีๆ มันไม่มีคำว่าขอร้อง กูอยากได้ผู้หญิงคนนั้นเป็นเมีย มีอะไรไหม ฮะ เย็ดแม่มเบ็ดอยู่ในเดียว กูยกผิดเลย
เนี่ย ยกมือกูที
โอ้ กูยกผิดเลย เนี่ย อยู่แก่มือกูเลย น้อง น้อง น้องสาว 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 เฮ้
ทำไมอะลุง
น้องเมาเลือดไหม น้องเมาเลือดไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อยอะค่ะ
กินยาลมไปก่อนเลย กินยาลมไปก่อนเลย ตอนนี้ไปซอกแทง ไปซอกแทง แทง แทง ไอ้เลือดฉูด
คุณลุง คุณลุงคนนี้เขาจะฉุดจริงๆ กับพี่ พี่ต้องช่วยฉันนะ
น้ำตาพี่พลัด น้องตกขวัดใต้ต้นขาม พี่ตกใจเข้าไปห้าม อย่าทำลวนลามกันได้ไหม น้องถูกแก้ผ้าก็ผลักให้อาสาบนปืนทราย ไอ้บ่าวเออ พอลุงไหวลุงขอได้ไหม ให้ลุงก่อน ผลสุดท้าย เด็กมันไหนเพราะเราแก่ ขอบใจหลานเออ ขอบใจแท้ ที่ให้คนแก่ได้แปลงศร เมื่อเด็กมันเชียร์เย็ดแม่มเย็ดเพลียจนเขาอ่อน กลับไปบ้านคลานขึ้นนอน ได้ยินเสียงหล่อนครวญคราง ดึกดื่นเสียงสะอื้นลอยละลิ้ว รู้สึกเจ็บตัวเวียนหัววิว ค่อยไปต่อคิวต่อปลายสาง แค้นสักทีเหลาใจมัน ต่อเช้ายอมกาดยาง เฮิงพอแลทางหน้าต่าง เห็นภาพรางๆ พี่เหมือนจีคาย ทั้งเพลียทั้งตับ ฝืนให้นอนหลับจนกว่าแจ้ง ได้ยินเสียงเหล็กมันแหลง พี่ทองอกแห้งใจหาย
ชาติหน้าสมเพชเด็กนั้นเป็นเอดส์ระยะสุดท้าย โรควัยรุ่นใจร้าย มันข่มขืนตาย แค่ใต้ต้นขาม ตาผีไป แป๊บ อุ้ย ตกใจหมดเลย อะไรแล้วลุง
โอ้ย เราว่าเบิ้ลขึ้นไม่จะได้ ไอ้หนุ่มมึงหลีกเดี๋ยวนี้ มึงไม่ได้กูยิงทิ้งได้เลยจริงๆ ให้ตายโหงเถอะ เอา คุณลุง มากมึง กูไม่ใช่ลุงมึง
ถอย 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 เต้นหนังเฉยๆ ไอ้รุ่นนี้ผมเข้าเกียร์เอง
เอาเลยลูกศิษย์ เอาเลย ไอ้ศิษย์ เลยลูกศิษย์กู ไอ้ศิษย์มา เอา จตุคามนักแว้นนะ
ไอ้อยู่จตุคามไม่จะไม่นี่
ของกูหรอยตายรุ่นนั้นกว่าป้า กูแขวนหมดกันครบแก่ตายโหง
ผมมาแต่น้อย
ไอ้รุ่นไหน รุ่นไหนไม่รู้ กูซื้อมาแต่ตั้งไปดาโดด
ตอนมาเท่าใด
กูตอนมาถุงหนึ่ง 50 ว่าป้าน้อยๆ กูแขวนที่แว่นมึงเกี่ยวไว้ หมดกันครบแก่ตาย หวานนะแกอยู่นั้น
อยากแม่มน้ำตาลแว่นนั่นแหละ ปรีด ไอ้ลูกบ่าว
ใครไอ้ห่า โอ้ย เด็กเปรตนี่ มึงเป็นใครอะ
ใครก็ตาม ไม่ใช่พ่อมึงก็แล้วกันแหละ
ไอ้เด็กเวร
เด็กเวรที่ว่าคนเฒ่าอุบาทว์
นี่มึงด่ากูเหรอ
เดี๋ยวด่าใครอยู่สองคนมึง ฮะ คนหน้าไปหามึง กูด่าใคร กูด่ามึงไง เด็กไม่เอา เด็กไม่มีหลัก จนอายุคราวไหน เด็กคราวไหนจะแลจะมั่งเลย กันอยากใครชอบใครไม่ใช่ใครแหลง แต่ก็เห็นความเหมาะสม ให้มีความสมดุลกัน จนอายุ 70 เหลือไอ้นี่ผมตาย ใช่ฮะ เมียกับเรา 50-60 ก็ไม่พูดแล้ว มานั่งกันไปเท่าใด ไอ้นี่จน 70 ปีนู้น 10 เหลือปี มันไม่เหมาะสม เฒ่าปุ๊บ เดี๋ยวก็เรียกเฒ่าหัวงู เฒ่าตาหน้ากลับ เฒ่าเปรตเปรต เฒ่าหมาเย็ดแม่
ไอ้เอ้ย ไอ้เด็กเปรต กูยิงทิ้งซะนี่ มึงจำไว้เลยไอ้เด็กเวร เรื่องนี้เป็นเรื่องเทวดา หมาไม่เกี่ยว
แม่งเจ็บก็ไปนะกระทรวงกลาโหมด้วยก็รู้ ไม่น่าว่าออกมามันเป็นเทวดา
มึงเข้าใจที่กูพูดไหม
เข้าใจ แสดงว่าเรามันเป็นหมา
เออ
มึงเป็นเทวดา
เออ
เทวดามีกี่ชั้น เทวดากามภพ รูปภพ อรูปภพ มึงอยู่เทวดาชั้นไหน เทวดาแต่ละชั้นก็ทำงานแตกต่างกันไป แล้วหน้าที่ของเทวดาคือสอดส่องดูแลสารทุกข์สุขดิบประชาชนบนโลก ถ้าใครทำดี เทวดาเขาส่งเสริม เขาให้ศีลให้พรให้เจริญรุ่งเรือง ถ้าใครทำชั่วเขาจะสาปเขาจะแช่ง ให้คนนั้นตกระกำลำบาก หรือมึงเป็นเทวดาชั้นไหน หยิกเหยียดเด็กก็ตามอย่างนั้น ฮะ ไอ้อุบาทว์
เอาเลยไง เอาเลยไง ไอ้ไง เอาลูก เอาไง เอา
ไอ้ต้องมันจุกไม้กวาดแล่นเดี๋ยววะ
มึงอยากตายใช่ไหมล่ะ แป๊บ
ไอ้ต้องเล่นแล้วพอก็ชักปืน ปี้เดี๋ยวกี้กัดมันหายเจ้านี่หลังโบก็โบไอ้ เจ้าเล่นเรียกหัวเพื่อน
เห็นไหมนี่อะไร ฮะ มึงรู้จักไหมนี่ ฮะ
ก็อย่ามาคอยปากลูกปืนเขา แม่เอ้ย บ้านเราก็ไม่ใช่ แบบนี้ก็ใช้ลูกกลมๆ แบ๊ะ ไอ้ปืนแบบนี้ยิงเลย ชนิดบาซูก้า 357 พวก M16 นู่น M79 นู่น จะยังลูกเรื่องอะไรแล้ว ไม่ลูกใช่
มี
มีก็กลัวไม่เกิน5 นัด
มี2 นัด
เออ2 นัดจ้ะเนี่ย มือพองแล้ว มึงใส่ไว้นานแล้วไอ้ว้าวเปียกแจ๊กๆแล้วไม่จูแล้ว โอ้อยากจูนะ
เห็นไหม กระสุนกูยังมีประสิทธิภาพ
โอ้จูจริงเนี่ยนะเดี๋ยว <laughs> จูนัดเดียวอันแหละ นัดนู้มันอยู่ลึกไอ้นัดนี้มันอยู่ปากบอก มันไม่เปียกเลยไอ้นัดนู้เปียกยิงไม่ออกแล้ว ไม่เดียว
หมดแล้ว
หมดเดียวลูกโบงเลย
โอ้ยไอ้ยาอะไรกันนี่
อะไรบ่าวแก้วก็ใส่ซอกบล็อก เดี๋ยวจัดให้
โอ้ยมึงจะทำอะไรกู
บ่าวแก้วชี้ข้านู้ ตกกางเกง
โอ้ยมึงทำอะไรกูอย่า
เอาใส่ซอกบล็อกนะนี่ใส่หึนนะมึงอยากได้เมียใส่เอาอีใส่หึนไปก่อนนะแม่บอกแก้วเอา ชักเข้ามาชักเข้ามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่มูดำเดียวซ้ำๆนะแม่กูแช่งรูดสายโอ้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 ยได้ใส่หึนแล้วบอกแก้วใส่เนียนมานี่อีใส่ทอง
โอ้ โอ้ยพี่ไข่พอแล้วพี่ไข่ พอ
โอ้ยก็ไม่ใช่แล้ว แม่ม ไอ้ก็รูดไม่ตรองปลอกแล้ว บ่าวแก้วจิ้มเครื่องได้ต่อเดียวแก่งเลย เดี๋ยวเลย แม่มือนะเลือดตักปี ไปล้างมือไปเช็ดจำเตือนว่า จังตัวไอ้กู เลือดไหลไอ้ปีนู้
ก็ไปไหนแล้ว พี่แก้ว
อายุไม่กลั่นไปออกไหนไม่รู้ ว่าไม่ตายก็เดียวไม่โตได้เมียซ่องเลย ใจเงินกับใจทอง <laughs> แม่เมีย
แต่พวกคุณปลอดภัยแล้วครับ
แม่ ไม่รู้จะขอบคุณพวกคุณยังไงอะค่ะที่คุณช่วยให้พินปลอดภัย
วิ่งไวจริงนะคุณ
โอ้นักวิ่งก็เลยปีกกับผม เรื่องวิ่งอย่าเดียมเลยผมวิ่งเปียวโยกเล็กๆ
ทำไมไม่สู้กันล่ะ เห็นเป่าเป่าคิดว่าเก่งที่แท้ก็หนีที่แท้ก็วิ่ง
โอ้ลูกอ้อม วิ่งน้องเต้าไม่เข้าใจ น้องเต้าเข้าใจไหมพี่อย่างนี้วิ่งก็ไปแทงกันมันที่ใต้ห้องนี่เดี๋ยวพี่กำเบ็ดเชื่อไหมว่าร้อนเปรียบอะไรอย่างนี้แต่เด็กมันไม่ให้ทำน้องเข้าใจไหมเด็กผีมันไม่ให้ผีทำ
อ๋อตกลงพวกนั้นนะเป็นเด็กของคุณ
ครับเด็กพวกเพ เห็นไหมเนี่ยถึงไหนหัวเรื่องเล็กๆแบบนี้ น้องเอ็นไปไอ้ตัวเท้ามันไอ้ตัวเท้ามัน เด็กที่ทุกทางแล้วนั้น
อ๋อเขาเป็นคน
หิ้วทางโดยเฉพาะถือเปล่าเปล่าหรือใส่เบียร์
อ๋อต้องมีคนถือ ถุงแบงค์
ครับ เหมือนเดือดสักเบิร์ดในตอนนั้น
เฮ้ยกูเป็นลูกน้องไอ้ต้องไงอ่ะ
แล้วตัวเล็กนู้นแล้วตัวเล็กนู้นเดือดเซเบอร์สองกัน
เขาทำอะไรอะพี่ ที่มีเงินเดือนเยอะอย่างนั้นอะ
โอ้โหไอ้ตัวนั้นตะวันนักไอ้ตัวเล็กกันตะวันนักกันตัวเอียดจริงแหละแต่มันเป็นบริการส่วนตัวผี
บริการส่วนตัว มีบริการด้วยเหรอ
โอ้ แล้วเสียนี่ไม่มีบริการหรือเด็กจะใส่ห้องไง
เขาทำอะไรบ้างอะทำไมเงินเดือนสูงอย่างเงี้ย
ไอ้ตะวันนั้นนะ คือว่าเวลาผีสูบยามันจุดแต่ตึงหาปากผีแล้วใส่กันไปถึงตบไป ไอ้ยับ ตบไปยับแล้วมัน ขีดลักไว้ให้บอกขีดลักไว้ให้สัตว์บอกว่าขี้ยามากมันจะประคอง ไปเคี่ย แล้วพี่ไม่ต้องทำไร
แค่นั้นเหรอ
อย่างเลย เวลาผีจะนุ่งกางเกงมันจะเอากางเกงมาตึงพึ่งให้ผีโดดลงไป แล้วตึงมันจะค่อยๆรูดซิป นั่นที่มันรูดซิปติดก้อยปุ๊บป้าแก่ตาย
ย่อยยังไงก็ยามึงนะงานนักนะ
แค่นั้นเหรอ
ยังเวลาผีเหี่ยวแล้วเวลาผีเหี่ยวมันจะต้องดึงก้อยผี มาเหี่ยว พอเหี่ยวเสร็จมันจะบัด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  บอกบัดบัดแล้วมันใส่รอบ พอใส่รอบตึงมันค่อยๆรูดซิปรูดเดียนรูดเดียนบางทีไม่ได้หนุ่งเกงในบางที ที่นั่นไปกันแล้วมันเลยบางทีให้ระวังคิดเล่นให้ระวังคิดเล่น แต่มัน ไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวใส่บัตรทองตัว ก็ว่าตัวนั้นสำคัญนั่น อย่าไปแล้ว ไอ้ก้อย ไอ้ก้อย
ไอ้ตองเปลือ กูจะรั่วเท่าแก แม่ไม่ได้รู้เดือนแกก้อยไอ้ก้อย เจ็ดแม่ยัดเซ่เบิ้ลซอง กูเกลียดแต่พอเดี๋ยวแต่กูบัดค่อยกันแล้วดู กูบาด
<laughs>
คุณปลอดภัยแล้วครับ คุณกลับบ้านคุณเถอะ บ้านคุณอยู่ที่ไหนครับ ไกลไหม
พี่ไปส่งฉันด้วยนะคะเพราะพ่อฉันถูกยิงบาดเจ็บ
อ๋อพ่อคุณโดนยิงเหรอ แล้วเขาตั้งทรัพย์บัตรได้เนาะ ก็ตั้งทรัพย์บัตรได้ แล้ว ก็แก่หัวไหม
มันใช่
มันใช่แล้วกูกวัดกลิ้งไปแล้วนี่บาบาดับกู
และขอบใจจริงใจค่ะที่มาช่วย และขอบใจจริงใจค่ะที่มาช่วยน้องไม่มวยรอตาย และเพราะผู้ชายคนหล่อ ฉันไปมาทางนี้อาลีรอ ไปช่วยพ่อที่บ้านเพราะว่าท่านถูกปืน สั่งผู้รีไข่แก้วทองตามน้องหญิง ไม่มีสิ่งสารพัดที่จะมาขัดขืน ไหวตายอดยังรู้สึกถึกทืน เลือดจมปืนปูดานที่บ้านตา
พี่ขาเร็วๆหน่อยเถอะพี่ พ่อ พ่อขาพ่อ พ่อ พ่อ พ่อเป็นอะไรมากหรือเปล่า
อินทอง
จ๋า
พ่อไม่รอดแล้วลูกเอ้ย
พ่อจะไม่เป็นอะไร พ่อหนูจะพาพ่อส่งโรงพยาบาลพี่ขาช่วยพ่อพินด้วยเถอะช่วยพ่อพินด้วย
แล้วตึงพลิกครับแล้วยัง
ยังไม่ตาย
อ๋อไม่ตายที่
พี่ไข่